สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง AXIE 101 ครับ ก็คือช่วงนี้พอดีมีเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มกันหลายคนเป็นเพื่อนๆทั้งหน้าเก่าที่ เคยเล่นแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วตอน คลาสสิกแล้วจะกลับมาเล่นใหม่ครับ ก็เลยมาทำ AXIE 101 แต่ขอจะเป็นของซีซั่น5นะครับ อ่ะ อันแรกครับ เราหาเงินได้ยังไงครับ เดิมเนี่ยเราหาเงินจากการที่เรา นี่ครับ เก็บขวดขายเมื่อก่อนขวดละบาท2บาท3บาท ตอนนี้มันเหลือขวดละ 0.0506 สตังค์ครับ ขายยังไงก็ไม่คุ้มครับ ฉะนั้น ขวดเนี่ยครับ เราจะเอาไป craft rune charm ขายครับ ซึ่งมันจะไปมีราคาตอน epic กับ mythic ครับ นี่เนี่ยมันไม่มีตลาด rune charm ขายอยู่ เราก็จะไป craft ขาย เพราะว่าตอนนี้ AXIE มันต้องใส่ rune charm ในการเล่น อย่างที่สองที่หาเงินได้คือ AX ครับ AX ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันได้จากแค่ leaderboard ก็คือติด top 3,000 top 1,000เนี่ยเราจะได้ AX ประมาณ 2-3,000 pro player ไทยเนี่ยถ้าติด top 100 top 10เนี่ยอย่างคนไทยเนี่ยคุณทริกเนี่ยติดอันดับ 4 ก็ได้ไป 200,000กว่าบาทซีซั่นที่แล้ว แต่ตอนนี้ซีซั่น5เนี่ยเขามีปรับก็คือมีมาแจก AX ด้วย ในเหมือนกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆครับ อย่างผมเปิดมาเนี่ยผมได้ 8 เม็ดแล้ว และ era นะ ผมก็ได้เท่าไหร่แล้ว1,600แล้ว เห็นไหมครับ ก็คือพึ่งดวงขึ้นคือคุณเล่นให้ครบจี้ครับ แล้วมันจะมีของสุ่มมาจากอีเวนต์เป็นกล่องสมบัตินะครับ พอเราเปิดได้ปุ๊บก็จะสุ่มได้จำนวนไม่เท่ากัน โอเคทีนี้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนคือ ถ้าคุณอยากจะเป็น pro player ที่คุณอยากจะขึ้นไปติด top 100 top 10เนี่ย คุณจะต้องมีหลายทีมนิดนึง เพราะว่า พอคุณขึ้นไปเนี่ย ในแต่ละช่วงลำดับของ rank อะครับ มันจะมีทีมที่ครอง rank นั้นอยู่ คุณก็ต้องไปปรับทีมอะครับ ให้มันสู้กับ rank นั้นได้ แต่ในที่นี้ถ้าใครที่ตามผมมาตลอด ผมจะแนะนำทีมที่ ลงทุน 3 ตัวแล้วเล่นได้ทั้ง 3 era ครับ คือ อย่างผมเล่นทีมพิษเนี่ย ก็ติด top 1,000 top 400 top 300 คนที่เล่นเนี่ยเขาติดได้แบบนี้อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่เป็น top 10 top 100นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องดูด้วยว่า meta ซีซั่นนั้นเป็นยังไง แต่ก็ไม่แน่ถ้าเล่นโปรแล้วซีซั่นนี้พิษอาจจะไปถึงนะครับ เพราะว่าซีซั่นนี้พิษก็เก่งขึ้นเยอะ แล้วซีซั่นนี้เขาปรับสมดุลมาค่อนข้างเยอะ โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อครับ ถ้าคุณอยากเป็น pro player คุณอาจจะต้องมีตัวแบบ 50 ตัว 60 ตัวก็ต้องลงทุนครับ แล้วถ้าคุณลงทุนนอกจากลงทุนแล้วคุณก็ต้องลงเวลาด้วย และใช้ฝีมือ ถ้าคุณไม่มีทุนไม่มีเวลา แล้วอาจจะไม่ได้เก่งมาก คุณเอาเงินไปซื้อตัวเก่งก็ไม่ใช่แปลว่าคุณจะติด top 100นะครับ อันนี้คุณต้องทำใจไว้ก่อนหรือ top 10โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อ ผมนี่เป็นสไตล์ทำทีมเดียวเล่น3 era เลยชิวๆฟาร์มของขายครับ ดวงดีได้ของอะไรแบบนี้เล่นเป็นเกมสนุกไป วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมคือซีซั่น5เนี่ยมันมีตัวฟรีใหม่มา 3 ตัว ซึ่งมันเอามาทำทีมได้ แต่ 3 ตัวนะครับ มันจะได้ตอนที่เราเข้าไปเล่นสักพักแล้วแปลว่าเราต้องซื้อ AXIE อ่ะ3ตัวก่อน แล้วไปเล่น ให้ถึง rank Wolf แล้วก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆครับ เราถึงจะได้ตัวฟรีมา โอเค ผมจะมาแนะนำทีมแรกครับ ผมตั้งชื่อว่า ทีม 2 taunt 1 attack ครับ ซึ่งทีมเนี้ยมันจะเล่น combo กับเจ้านกฟรีตัวนี้ได้เจ้านกโมโม่เนี่ย เป็นคนที่ถามเขามาเยอะเดี๋ยวผมจะมาเจาะ skill เขาให้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะโดนปรับนะ เพราะว่ามันเก่ง คือมันเก่งกว่าตัวฟรีหลาย ๆ ตัวเลย เก่งแบบโดดเด่นขึ้นมามาก แล้วมันโกง combo มันโกงอยู่ ใน Rare Era เนี่ยเราจะเห็น top 10 top 100เนี่ยเล่นกันเยอะแล้ว แต่ว่ามันแพ้ทีมเกราะสะท้อนนะ เพราะว่ามันใช้ตัวเองเป็น damage หลัก ถามว่าจะสู้ได้ไหมก็อาจจะพอสู้ได้คือต้องตีไปแล้วก็ต้องฮิวครับ แต่ก็ยังแพ้ทางทีมตียังแพ้ทางทีมเกราะสะท้อน discard อยู่ดี เราก็จะเห็นใน top 10ถ้าไปกดดูครับ เกราะสะท้อน discard ก็จะยังอยู่เยอะนะครับ เพราะว่ามันต่อต้านสนุกตรงนี้อย่างที่ผมบอก คุณต้องมีทีมสลับอะครับพอคุณขึ้น rank อะครับอ่ะเรามาว่ากันต่อ เริ่มต้นนะครับ ทีม2 taunt 1 attack คือเราจะมี attack ตัวนึงเป็นตัว damage ครับ แล้ว 2 ตัวเป็นตัว taunt การ์ด taunt ก็คือการ์ดที่มันล็อกเป้าตัวเราครับ เช่นแคคตัส cattail หางแอนหูโพโกนาของ Reptile เรา taunt ทำไม 2 ตัวนี้เป็นตัว taunt รับตีนครับ แล้วตัว damage หลัก ซึ่งผมแนะนำในที่นี้ก็จะเป็นบีสเพราะมันราคาถูกครับ หรือบางคนจะใช้เป็นนกฮูกก็ได้ที่3 Little O มันก็จะตีแรง ทีมเนี้ยลงทุนเนี่ย600 700 1,000 1,100 1,100ถึง1,500ก็เล่นทีมนี้ได้ครับ ลงทุนพัน 1,500 2,000เล่นใน rank แล้วไปเอานกฟรีมาเล่นครับ ก็จะสามารถเล่นได้สนุกสำหรับคนที่ชอบแบบ one man solo คือถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งครับ แต่ว่าถ้าตัว one man solo เราตายเนี่ยสองตัวเนี้ย มันก็ไม่ค่อยมี damage ครับ ถ้าตัวนี้ตาย ตัวที่เป็นโซโล่ตาย ตัวที่เป็นหนึ่ง attack ตายเนี่ย ก็ทีมก็จะจบครับ อันนี้คือข้อเสียของทีมนี้นะ ต้องเข้าใจกันก่อน อ่ะ เรามาดู skill นกกันครับ โอเค นกเนี่ยตอนเราปลดล็อกมาเนี่ย มันจะมี skill นะครับ แล้วถ้าปลดล็อกมันครบ จะได้ rune charm rune มันโกงนะสี่รอบของการเล่นเราครับ มันจะยัด Feather Dagger หนึ่งใบ ไอ้การ์ดศูนย์จี้ไอ้การ์ดขนนกฟรีตีห้าขึ้นมือ ซึ่งมันใช้แก้หลับได้นะ มันต่อต้านพิษหลับเลยแหละ หลับปุ๊บก็ใช้ขนนกฟรีใช้แก้เอา แล้วก็ถ้าไปใช้กับ target ที่มีน้อยมากกว่า5 วิเนี่ย ก็คือจะเพิ่ม weak ไปอีก2ครับ weak season นี้มันปรับมานะ มันจะลดเกราะกับลด damage ด้วย ซึ่งตัวเนี้ยมันค่อนข้างได้ buff มาเยอะมาก ถือว่าเก่งในเผ่านกครับ คือนกตัวอื่นไม่เก่งนะ แต่นกตัวฟรีเก่ง charm มันก็คือ ถ้าใส่การ์ดไปไหนแล้วการ์ดไปนั้นโจมตีมันจะได้ขนนกสีชมพูที่ buff damage ขึ้นบนหัวฟรีครับ จะได้สองขนนก แล้วก็ขนนกชมพูมันจะกลายเป็นขนนกแดง ขนนกแดงเนี่ย มันก็จะบวก damage ไปเรื่อยๆ อันนี้ไปย้อนดูได้นะ ผมเคยมีพูดอยู่ว่า buff แต่ละ buff คืออะไรไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้ โอเคต่อครับ การ์ดใบแรกครับ Concentrate ของมันก็คือ เป็นการ buff ใส่ตัวเองครับ ถ้าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ใช้ buff นี้ปุ๊บแล้วไปตีใครอะครับ มันจะทำให้ตัวนั้นอะโดน damage จากมันแรงขึ้น buff ละ2 damage เต็มที่คือ10 buff คือ20 damage per hit นะ ซึ่งไอ้ใบที่2อีขนนกจ่าย1ตี25เนี่ยมันตี3ฮิตครับ สมมุติไอ้เนี่ย ใช้ปุ๊บแล้วเอาเนี่ยไปตี แปลว่าตัวนั้นนะครับ จะโดนตีแรงขึ้น6 damage ทันที เพราะไอ้นี่มันตี3ฮิตเนี่ยครับ buff ละ2 4 6 แล้ว buff นี่ล้มไม่ได้นะครับ ค้างอยู่ถาวร ซึ่งอันนี้โกงซึ่ง debuff อันนี้มันล้มไม่ได้ มันค้างอยู่ถาวร ซึ่งผมว่าเขาควรจะปรับอันนี้ครับ เพราะว่าถ้า debuff ล้างได้เนี่ย มันจะสมดุลขึ้น แต่ตอนนี้ไอ้ buff concentrate เนี่ย ที่มันจะเป็น buff เป็นเป้าสีขาวๆอะครับ มันล้างไม่ได้ อันเนี้ยผมว่ามันไม่สมดุล เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะปรับไหม สมมุติว่าเราโดนไปแล้ว10สมมุติเราติด buff E จาก concentrate เนี่ยบนหัว10แล้ว แปลว่ารอบต่อไปใบนี้มันจะตี25บวก10คือ35ครับ คูณ3คือ105นะ1จี้ตี105แล้วพอ1จี้ตี105ปุ๊บ มันก็ไป buff ถ้ามัน buff เต็มเต็มแล้วก็คือเต็ม20ก็คือจบ แต่ถ้าคือนี้ครับ buff ไป10 35ตี105ตีอีก3ฮิตก็จาก buff เดิมเนี่ย10บวกไป6เป็น buff 16แล้ว แปลว่ารอบต่อไปใช้นี่ก็จะบวก16เพราะมันเต็มที่ที่20โกงมากนะครับ buff เต็มที่ที่20สมมุติว่าไปโดนปักหัวเต็มที่แล้ว20ใบนี้ตี45นะครับ3ใบคือ120 135 1ที่ตี100 135แล้วผมบอกเลยมันไม่ได้ใช้ยากมากเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูต่อกัน อันนี้ครับการ์ดศูนย์จี้นกตัวนี้ก็โกงนะมีการ์ดศูนย์จี้2ใบศูนย์จี้ใบนี้คือถ้าเรามีการ์ดบนมือมากกว่า5ใบ มันจะดึงการ์ด attack 1ใบขึ้นมือมาใช้ต่อได้เลยครับ สมมติผมใช้ใบนี้ไปแล้ว แล้วใช้ใบนี้ต่อการ์ดบนมือผมมากกว่า5ใบ มันดึงการ์ดใบนี้มาวนใช้ซ้ำได้ครับ หรือใช้ใบนี้ไปแล้ว1จี้ ใช้นี้วนใช้นี้ต่อ เนี่ยเห็นไหมครับ มันวนการ์ดโจมตีได้โกงมาก บางคนเข้าไปใช้ combo กับการ์ด taunt นะครับ คือเอาเพื่อนตี taunt ไปปุ๊บ เอานี่เรียก taunt กลับมาล็อกไว้บนมือเพื่อให้ตาหน้าเพื่อนเรา taunt ต่อแล้วนกนี้ก็ solo damage ได้ โอเค การ์ดศูนย์จี้ใบนี้ครับ ใช้ปุ๊บ heal 10ใส่ไว้เศษได้นะ มันจะ add ใบนี้ครับ add การ์ดลูกนกเนี่ย การ์ดลูกนกทำอะไรได้ครับ การ์ดลูกนกเนี่ย random ตี3ครั้ง random ตี3ครั้งก็คือ random กระจาย ไอ้ buff เนี่ยให้2 4 6ถ้าลงตัวเดียวก็2 4 6โดน6เลย ถ้ากระจายก็เป็นตัวละ2 2 2ใบนี้เอาไว้กระจาย buff อันนี้ เอ้ย ไอ้ใบเนี้ยเอาไว้กระจายผมเรียกว่า debuff แล้วกันนะ ไอ้การ์ดลูกนกเนี่ยเอาไว้กระจาย debuff ใบนี้ครับ ซึ่งเป็นใบที่กระจายได้เร็ว ซึ่งไอ้ใบเนี้ย ใช้ใบศูนย์จี้เนี่ยสร้างเพิ่มได้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเราเอาไอ้นกเนี่ยไปเข้าทีมที่ไอ้สองตัว taunt นะครับ การ์ดมัน retain เยอะๆ ไอ้นกเนี่ยครับ วนการ์ดบ่อยมาก มีการเล่นบ่อยมาก สมมุติเราเอานกเนี่ยไปใส่ทีม taunt นะครับ ที่มันการ์ด retain เยอะๆ เช่น Cottontail retain หลัง retain อย่างเงี้ย หรือหลังการิชเวิร์ retain ก็ได้ retain ค้างบนมือเลย แล้วเราก็เอาไอ้เนี่ยเสกการ์ดที่เรื่อยๆครับ ไอ้นกนี่ก็จะการ์ดวนเยอะมากแล้วไอ้เนี่ยตี25 3ทีคือ75นะ ถ้าตัวที่ไปตีเนี่ยติด buff ติด debuff E ตีแรงเป้าขาว20นี่คือตี45 3ครั้งเลยนะครับ แล้วก็วนไปวนมาอย่างเงี้ย โหดมาก หนักสุดคือหางมันครับ ใบนี้ หางมันเนี่ยตี ยี่จ่าย2จี้นะ ตี25แต่ตีทั้งหมด5ฮิตครับ5ฮิตนะ แปลว่าตีเริ่มต้น2จี้เนี่ย ตีแล้วแน่ๆ125ถ้าติดขนนกอีกฮิตละ45 45คือเท่าไหร่ครับ225ยังไม่หมดครับ มันจะ remove Feather Dagger สมมติเราเก็บ Feather Dagger อยู่บนมือฟรี5ใบอะครับ จาก rune อันนี้ หรือ จากอันนี้ อันนี้ผมลืมการ์ดบอกไว้การ์ดลูกนกเนี่ย พอมันสุ่มตีอะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมติตีไป3ตัว เราได้ Feather Dagger ฟรี3ใบครับ แล้วมันค้างบนมือนะ Feather Dagger มัน retain อยู่บนมือนะ มันไม่หายไปไหน แปลว่าถ้าผมมีใช้การ์ดอีลูกนกเนี่ยตีปุ๊บเก็บ Feather Dagger ไว้5ใบ ผมใช้ไอ้นี่ตีครับ มันบวกใบละ5 damage นะ คือบวก25แปลว่าตีฮิตละ50ฮิตละ50 5ฮิตคือ250ยังไม่จบ ตอนเนี้ย25บวก Feather Dagger 5ใบคือตี50บวก buff นี่อีกใบคือ70 70 5ฮิตคือ350ตีตัวหนึ่งแล้วมันล็อกเป้าได้นะครับ target any enemy ล็อกเป้าได้ ไอการนกเนี่ยครับไออันนี้ล็อกเป้าได้ นี่ล็อกเป้าได้ อันนี้ buff ให้ใครก็ได้ ส่วนอันนี้ random โกงมากนะผมบอกเลย ต้องดูว่าเขาจะปรับไหม คืออย่างน้อยต้องปรับให้อีการ์ดเป้าขาวมันเป็น debuff ที่ล้างได้ครับ ก็จะดีขึ้น ไม่งั้นลำบาก นกนี่มันจะเก่งมาก แล้วมันก็จะมีไม่กี่ comp บน top อะครับ อ่ะ ต่อนะครับ ทีมต่อไป ผมตั้งชื่อว่าทีมแจ็คแฟแท็กครับ คือตีฟัดๆไปครับ ก็เป็น beast rate 3ตัวครับ ผมมีทำรีวิวละเอียดไว้ในช่องนะ ตัวฟรีที่คนเอามาใช้คือเขาเอามาใช้กับตัวนี้ครับ ตัวแมลงตัวนี้ ทีมนี้ก็ง่ายๆครับ ตีเพิ่ม rate rate ครบ10ก็เปลี่ยนร่างเอาไดโนฟาด โรนินตี หูบิลิเบอร์ยิง rate เรามาดูแมลงนี้ดีกว่า แมลงเนี่ยเขาเอามาใส่ทีมทำไมครับหนึ่งครับ การ์ดมัน retain เยอะครับ retain 1 retain 2การ์ดมัน retain 3ใบครับทำให้การ์ด beast วนไว หูใช้ได้บ่อย ใบนี้จ่าย0 heal 10ใส่ไว้เฟสได้เอาไว้แก้ status ผิดปกติครับสองอันนี้ ก็เป็นการตีทั่วไปใส่เกาะไม่ได้มีอะไรมากครับ เอามา retain เอามาส่งเสริมบีทอีก 2 ตัว ในทีมจะแฟคือทีมตี มันเลยทำให้ อ่ะ ผมจะมาพูดต่อครับ ทีมพิษ ตัวพิษก็เก่งนะ ไอ้เจ้าตัวพิษเนี่ยครับ มันจะแจกพิษฟรี ไอ้การหัวมันเนี่ย มันจะแจกพิษฟรี เออ ผมไปพูดแมลงยังไม่จบ โทษที แมลงอ๋อแมลงมันไม่มีการ์ด power ตัวเอง เคข้ามไปครับ พิษการ์ด power ของมันเนี่ย ถ้ามันเอาการ์ด power ใส่ตัวเองครับ มันจะ random พิษทุกตานะครับ รู้สึกว่าตาเท่าไหร่ผมดูก่อน นะ มันจะ random พิษตาละ4พิษครับ นี่ random ตาละ4พิษสุ่มๆไป แต่ทุกตานะครับตราบใดที่มันยังมีชีวิตอยู่ มันจะ random ไปเรื่อยๆศัตรูก็จะโดนพิษ4พิษ random ไปเรื่อยๆครับ โดยที่ผมจะจัดมาทั้งหมด3 comp ครับ ก็คือนี้1ก็คือ2ตัวนี้บวกตัวนี้2ตัวนี้บวกตัวนี้2ตัวนี้บวกตัวนี้ แต่ตอนซื้อเราต้องซื้อ3ตัวถูกป่ะครับ ผมแนะนำถ้าจะซื้อ3ตัวก่อนที่เราจะไปเอาตัวฟรีตัวนี้ครับ ให้ซื้อ Reptile แบบนี้2ครับ โดยที่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะซื้อ Reptile หาง potato 1พืชที่เป็นเหมือนเนี่ยพิษเหมือนกัน potato 1แล้วก็ไปซื้อแบบหางหายแบบนี้ก็ได้ครับ ซื้อ3ตัวเล่นไปก่อนพอได้ตัวฟรีเฟสมาปุ๊บ ก็ทำได้3แบบ ก็คือจะต้องใส่หลับ1จะใส่หลับ2ก็ได้แบบหลับ2เนี่ยถูกสุด แต่ผมบอกเลยว่าหลับ2มันมีข้อเสียครับ มันไม่มีไห มันจะทำให้เราสู้ทีมตียาก สู้ทีมนกยาก เพราะว่าไอ้ทีมนกเนี่ยที่เวลาผมชนะเนี่ย ผมไม่ได้ตีมันตายนะ เพราะว่ามัน taunt บ่อยมากไอ้ทีมนกไอ้นกอะครับมันมี2ตัว taunt ผมใช้ไหระเบิดฆ่านกนะที่ชนะส่วนมาก ซึ่งก็ยังมีแพ้อยู่ใน Rare Era เพราะว่าใน Rare Era เนี่ยทีมพิษเนี่ย Rune Charm ยังไม่ support ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแพ้ชนะ 50% ใน Rare Era นะทีมพิษถ้าเจอกับเจ้านกที่มีตัว taunt 2ตัวนะ แต่ถ้ามี taunt ตัวหนึ่งอะถ้าเขามี taunt แค่ตัวเดียวอะสู้ได้ครับ ก็ล้วงเอาปากช้อมกัด watermelon ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวนกเขาก็ตายครับ เอาไหระเบิดสักรอบหนึ่ง แต่ถ้าการ์ดขึ้นไม่ดีแล้วเขามี2 taunt ก็สู้ยากครับ ต้องรอไปเป็น Epic Era จะสู้ง่าย อ่ะ มีคนถามว่าทำไมเราต้องซื้อพืชใช่ไหมครับ พืชเราซื้อพืชเพราะเราจะใช้มือมารครับ ผมทำคลิปเรื่องพิษมือมารไว้แล้วไปดูในช่องผมได้ครับ มือมารนะครับ มันตีแรงแล้วมันตีทะลุเกราะครับ แล้วมันไม่สนใจ taunt ครับ มันเอาไว้จัดการพวกทีม2 2 taunt 1 attack ครับ ฉะนั้นคุณจะซื้อนะครับ Reptile 1พืช1แล้วก็ใช้ตัวฟรีเล่นได้ครับ ซึ่งเล่นก็คือง่ายๆครับ เอา2ตรงนี้หลับอีกฝ่ายหนึ่งถ่วงไม่ให้ตัวนี้ตายครับ ให้มันกระจายพิษฟรีไปเรื่อยๆครับ ถ้าพอขึ้น epic ก็ใส่การ์ด taunt ครับ taunt สลับไปสลับมาใส่หางหลับศัตรูตีมาก็ติดหลับ เอาง่ายๆครับ2ตัวนี้เป็นตัวล่อครับ ให้ตรงนี้อยู่นานๆจะได้ยิงพิษฟรีครับ แล้วก็ใช้ skill เดี๋ยวผมจะมาเล่า skill มันนะ โดยที่ผมแนะนำว่าควรจะมีไหอันหนึ่งครับ เอาไว้กดดันอีกฝ่ายด้วยนะ มี3 comp ให้เลือกแบบบนนี่ถูกสุด อันนี้กลางๆ อันเนี้ย แพงสุดก็ไปเลือกดูตามงบครับอ่ะมาดูตัวฟรีพิษกัน ตัวฟรีพิษอันนี้ผมพูดไปแล้วอันนี้ครับ ใบที่2ตี60เพิ่ม1 HP ตามตัวที่ติดพิษครับ ได้ตาม stack พิษบนตัวที่เขาไปตี เช่นอีกฝ่ายติดพิษ40ก็ตี60ดูเลือดอีก40แปลว่าทำ damage 100ครับ แล้วเราได้ heal 40อันนี้โกงครับ จ่าย2จี้ heal 40ให้เพื่อนเราทุกตัวครับ จ่าย2จี้นะ heal 40ให้เพื่อนเราทุกตัว แล้วเลือกศัตรูตัวหนึ่งครับ สมมุติเขาติด stack พิษอยู่เท่าไหร่ก็ตามคูณ2ไปเลยครับ ติด20คูณ2เป็น40ครับ อันนี้โกงนะ แล้วมัน retain บนมือด้วย เลือกจังหวะการใช้งานได้ อันนี้ตี60ครับ แล้วก็บวก2 damage ตามจำนวนพิษที่ตัวนั้นติดอยู่ เช่นตัวนั้นติดพิษอยู่40ก็ตี80บวก60ตี140ตีแรงครับ อันนี้ครับจ่าย1จี้ heal 30ให้เพื่อนเราตัวหนึ่งแล้วก็ยิง stack พิษ3รอบครับ ก็คือ369ยิง9พิษนะครับ แบบ random ใบสุดท้ายนี่แสบสุดครับ0จี้เกราะ5ให้ใครก็ได้ในทีมเรา มัน0จี้นะ random ยิง3พิษครับ จ่าย0จี้ random ยิงพิษ111หรือจะเป็น3หรือ2 1อะไรแบบนี้ครับ แล้วแต่แต่ละตัวจะโดน แต่มันจ่าย0จี้ครับ และมัน limit 3ใบ คนงงมัน limit ยังไง คือพอเราใช้มันครั้งแรกครับ มันจะก๊อปปี้ตัวเองเข้าไปในกองการ์ดเราเหมือนของไอ้นกอะครับ ที่ใช้แล้วก็ก๊อปปี้การ์ดลูกนก อันนี้ใช้แล้วก๊อปปี้ตัวเองครับ สมมุติผมใช้ใบนี้จนมันมีตัวก๊อปปี้มัน5ใบ มันจะ limit แค่3ครับ คือใช้ได้3แต่จ่าย0จี้นะ คุณลองนึกภาพนะ จ่าย0จี้3ใบ ยิงพิษ9 random แล้ว คือทีมนี้มัน gen พิษไวมาก rune มันก็โกงครับ ใน4รอบเล่นของเรา มันจะสุ่มยิงพิษ4พิษครับ เป็นทีมพิษที่ค่อนข้างโกงเนี่ย คุณซื้อปุ๊บคุณก็มาปรับก็เล่นได้ครับ ยาวๆ ทั้ง3ที่ที่ผมพูดมาเนี่ยมันเล่นได้ยาวๆ3 era เลย สำหรับคนที่อยากจะมาเล่นเพื่อเอาสนุกฟาร์มของขาย หรือว่า craft ของขายอะไรแบบนี้ครับ ก็แนะนำอันนี้ครับผมในซีซั่น5วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม